สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมโจ ล้อซิ่ง จะมาสอน สานใบพัดคู่ ซึ่งลายนี้จะ ค่อนข้างยากนะเพื่อนๆ ขนาดผมยังงงเลยนะ คืออ่ะด้านล่างอ่ะ จะใส่ตัวเก้าสิบนะ อ่ะ นี่คือคู่ แล้วก็จากนั้นก็ไล่ไปเลย ก็เราก็ต้องเว้นใส่สี่สิบห้า สองตัว แล้วก็ใส่เก้าสิบ ใส่ไปเรื่อยๆครับ เอ่อลายนี้จะ ค่อนข้าง ต่างจากใบพัดทุกตัวครับ เพราะว่ามันเป็นใบพัดคู่ แต่จับเป็นคู่ไม่ได้จับเดี่ยวแยกเดี่ยวครับ มันจะค่อนข้างซับซ้อนกว่า ยากกว่านิดนึง จากนั้นเก้าสิบแล้วได้แล้วเนาะ เราจะมาใส่ตัว สี่สิบห้า ซึ่ง มันจะมันจะต่างกันนะ เพราะว่า สเต็ปก่อนเราอ่ะ อันนี้รูจุกลมใช่ไหม เราจะนับไปที่ตัวสิบสี่ แต่ตัวนี้มันจะไม่ใช่แล้ว ตัวที่สิบสี่จากสิบสามเนี่ย สองตัวเนี้ยมันจะไปดึงอยู่คู่ล่าง และจะย้าย ชุด ชุดตัวเนี้ยมาไว้คู่บน งงพูดไปพูดมางงครับ เดี๋ยวมาทำกันเลย อย่าว่าแต่เพื่อนๆงงครับ ผมก็ยังงงตัวเองอยู่ครับทำอะไร เราจะสอดให้มันสลับนะครับ สลับยังไงก็ สลับอย่างเงี้ยครับ มันมันอยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็ เนี่ยเราก็มาเริ่มสองเนี่ย อย่าเซลหน้าม้าหนู อ่าแล้วก็สลับไป มันจะคล้ายๆสองทับสองนะ อืม เห็นไหม จากนั้นรูนี้ก็มันจะเหลือรูเดียว เพราะว่ามันไม่ได้เจาะรูหนึ่งอ่า แต่ถ้าล้อโตก็เจาะหมดได้ครับ จากนั้นก็พลิกครับ จากนั้นเราพลิกมาเราก็ เราก็ใส่ตามคู่เขาเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คู่อย่างนี้ก็จะเป็นเก้าสิบ แล้วก็เก้าสิบมาใส่ครับ คำว่าเก้าสิบก็คือสอดสอดในออกนอกครับ อ่า ตัวนี้จะมีตัวเดียว ไม่งงเนาะ จากนั้นก็ตามด้วยสี่ห้าเลยครับ สำหรับตัวนี้ น่าจะหลุดตอนผมกลับนะ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกแล้ว อ่า จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับเราจะเอา คือปกติตรงเนี้ยมันต้องไปอยู่ช่องที่สิบสี่ใช่ไหม แล้วตัวเนี้ยเราจะขยับตัวนี้มาสิบสามด้วย ซึ่งมันจะกลายเป็นคู่ของมันนะเนี่ย สิบสี่ สิบสามมันจะอยู่ข้างล่างสองตัวอันนี้ก็จะเป็นข้างบนสองตัวเลย คือลายนี้เราจะสานกลับอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่า ปกติเราจะนับนี่แล้วก็มาสิบสี่เลยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นลายตัวเนี้ย คือเราจะ กลับล้ออีกฝั่งหนึ่งคือ มันจะเป็นคู่นี้นะนี่คู่ล่างคู่บนคู่ล่างคู่บนอย่างเงี้ยนะ พอตัวเนี้ยมันอยู่บน เราก็ต้องทำให้ล้อตัวนี้มันอยู่บน เพื่อที่มันจะใส่ซี่ลวดซี่เดียว อืม อย่างนี้ จากนั้นก็ อันนั้นก็จะเป็นคู่ล่าง อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของมันที่จะตามมา ผมจะสานแบบไม่ให้เพื่อนๆงงนะคือ จะสานทีละฝั่งมันจะได้ไม่งง อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู ก็ถ้าสังเกตดูว่าอันนี้จะเป็นจุกลม คือตัวนี้จะเป็นจุกเดียวอ่ะมันเราเราก็ตีเป็นข้างบนเลย ก็ เหมือนตอนนี้ก็เว้นสองจากนั้นก็ คู่นี้ก็ ต้องเว้นมาอีกสองตัว ก็จะเป็นตัวนี้ จากนั้นก็เว้นอีกสองตัวก็มาตัวนี้ ล้อตัวนี้ จะเป็นล้อที่ผมดีไซน์ไว้นะดีไซน์ไว้เพื่อ ที่จะ เอาไว้สำหรับออกแบบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปยาวๆกันเลยนะก็คือ รอเว้นรอไว้ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะทำการกลับด้านนะครับ อันนี้คือทำให้ดู เป็นตัวอย่างนะครับ คือ ถ้าถ้ายังไม่ชำนาญก็ทำแบบนี้ก่อนก็ได้ครับงั้นเมื่อเรากลับมาแล้วนะครับ หรือจะสานแบบไม่กลับก็ได้นะ แล้วก็ ให้ดูคู่ คู่ของเขาอะ มันจะไขว้อยู่แปดช่อง อ่ะสมมติผมนับคู่นี้ใช่ไหม จากคู่เนี้ย คือเขาจะไขว้กันแปดอย่างนี้ คือนับอย่างนี้นะสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแล้วก็อันนี้จะเป็นช่องที่เขาใส่ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะ อ่ะเข้าใจไหมครับ ก็นับไปสองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ก็คือคู่ของเขา จากนั้นเราได้คู่เดียวแล้วก็ไล่ไปเลยครับ ก็เหมือนเดิม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ ตัว ผมจะบอกว่าเป็น หนึ่งสี่เก้านะ ใช้หนึ่งสี่เก้าน่าจะเหมาะเพราะว่าไม่ต้องเจียเยอะ หนึ่งห้าสามก็ได้แต่ต้องแต่จะต้องเจียเยอะหน่อย อันนี้เป็นหนึ่งสี่เก้า สองทับสองขีดสองนะเพราะว่า ตอนนี้คือเป็นการจับทีละสองคู่ จะจะไม่ใช่หนึ่งหนึ่งนะจะไม่ใช่หนึ่งหนึ่งอันนี้ก็คู่นอกคู่ใน ก็ ก็เว้นเว้นคู่เลย ครับ มันจะไม่ใช่หนึ่งหนึ่งละ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ